สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้หัวจรวดมานำเสนอกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะได้เอาไว้ใช้งานครับหรือว่าจะ เอาไว้เป็นรถสำหรับออกทริปท่องเที่ยวครับก็ลองดูแล้วกันนะครับคันนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทนี้ก็ถือว่า คุ้มค่าอยู่แล้วครับนะเพราะว่ารถตู้นี่ถ้าเกิดออกใหม่ๆนี่ก็ราคาเป็นล้านนะแต่ถ้าเกิดใคร พอที่จะเป็นช่างนะแล้วก็ สามารถ มีความรู้เรื่องรถอยู่นะครับก็ หารถตู้ถูกๆแบบนี้ไปใช้งานก็ถือว่า คุ้มอยู่แล้วครับนะถ้าไม่ได้ต้องการรถใหม่รถหรูอะไรนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะหรือว่าบางคนนี่อยากจะได้ เอาไปทำเป็นอะไรนะสำหรับที่เป็นอู่อะไรประมาณนี้นะก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า แต่ละคน มีสมาชิกเนี่ยหลายประเภทนะบางคนก็อยากจะได้เอาไปใช้งานอยากจะได้เอาไปทำอะไร อยากจะได้เอาไว้ ขายต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายแบบนะก็ เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะครับว่า ช่องนี้ทำไมเอารถเก่ามาลงนี่จะมีคนซื้อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับต้องเรียนว่า สมาชิกนี่คือมีหลายประเภทนะครับ บางคนก็อย่างที่บอกครับเอาไว้ใช้เอาไว้เป็นอะไร เอาไว้ขายต่อนะก็มีหลายรูปแบบครับก็ถูกใจแบบไหนก็ ลองเลือกเอาครับถ้าคันไหนว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อก็รอคันต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใครถ้าถูกใจก็ผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์ทาง Facebook นะติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงทางนั้นเลยครับ ผมจะเขียนว่าติดต่อ ผู้ขายนะก็จะเป็นลิงก์ Facebook ของเจ้าของเลยนะติดต่อได้โดยตรงครับผมไม่ได้เก็บค่านายหน้าอะไรนะ ก็แค่มาแชร์บอกต่อกันเฉยๆครับนะ สำหรับใครที่หารถเก่า ประมาณนี้นะผมก็จะดู รถที่พี่น้องคอมเมนต์ไว้นะเพราะว่า ผมจะมีเพจด้วยนะเพจ Garpor Variety นะคนรักรถเก่าก็เป็นกลุ่มก็มีกลุ่ม Garpor Variety นะคนรักรถเก่าเนี่ยครับก็ลองเข้าไปนะก็จะมีพี่น้องถามกันเข้ามาครับว่ามีรถรุ่นนั้นไหมรุ่นนี้ไหมนะช่วยชี้เป้าให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับส่วนผมเองเนี่ยไม่มีรถหรอกครับนะไม่ได้มีรถก็เจอก็แค่มาบอกต่อเท่านั้นเพราะว่ามันเริ่มจาก ที่สมาชิกนะเห็นผมมาใช้รถกระป๋อนะส่วนตัวผมใช้รถกระป๋อเป็นรถเก่าๆเอาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ชอบนะเขาก็ถามว่า รถแนวนี้มันหาได้ที่ไหนนะผมก็บอกไม่ถูกนะเพราะว่าปกติไอ้รถกระป๋อที่ผมใช้อยู่เนี่ยรถกระป๋อคือสี่ล้อเล็กนะสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะเป็นรถสี่ล้อเล็กเนี่ยมัน หาที่ไหนคือปกติตามโชว์รูมทั่วไปมือสองมันก็ไม่มีหรอกครับรถกระป๋อนะครับ ก็ นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ผมทำคลิปชี้เป้ารถเก่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เอามาชี้เนี่ยคือจะเป็นรถที่ไม่ค่อยมีตามเต็นท์นะครับ นะจะเป็นกลุ่มที่เขาใช้กันนะพวกรถมิล่ารถ ไดฮัตสุรถ ซูบารุอะไรประมาณนี้นะครับรถเล็กนะก็เลยเป็นที่มาของคลิปชี้เป้าต่างๆที่ผมเอามาทำนะครับ มานอกเรื่องไปนานแล้วครับนะมาดูรถรายละเอียดรถคันนี้ดีกว่าครับรถคันนี้เครื่อง <laughs> เป็นตัว 3L นะครับ เครื่องยนต์นี่ก็ยังดีสมบูรณ์ครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ เบรกช่วงล่างนี่ดีใช้งานได้ครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะเจ้าของบอกเช่นนี้ครับ ตัวรถทรงยังดีครับสีสันพอได้นะถ้าอยากจะได้เนียนๆก็ต้องไปทำเพิ่มนะไปทำใหม่ดู แต่ว่าถ้าพูดถึงยังไม่มีงบก็สามารถยังใช้ได้อยู่ครับถือว่าไม่เสียหายอะไรมากมาย ระบบใช้ได้ครับนะแอร์มีลมนะครับ แต่เขาวงเล็บไว้ว่าสายไฟคอมแอร์นี่ไม่ได้ต่อไว้นะครับก็ต้องไปไล่ดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะได้รถคันนี้ไปดูแลต่อนะครับเบาะมีไม่ครบนะครับขาดแถวสุดท้ายเจ้าของเดิมนี่ อะไรล่ะใส่ตู้ลำโพงมาแทนนะครับแทนเบาะนั่งก็เลยไม่มีนะถ้า ใคร ได้ไปนะผมแนะนำว่าต้องไปหาเพิ่มนะไม่งั้นเวลา จดต่อทะเบียนอะไรประมาณนี้มันก็จะลำบากหน่อยนะหรือว่า ลองไปหา เก่าๆนะไปหาซื้อต่อเก่าๆมาก็ได้ครับไม่ต้องทำใหม่ นะอันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะซื้อรถตู้นี่เรื่องเบาะก็สำคัญนะครับต้องดูให้ครบนะครับไม่งั้น บางครั้งเราไม่รู้นะเราต้องมาเสียตังค์เพิ่มเติมในการหาเบาะนี่มันก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ถ้าคันไหนไม่มีเบาะ ไม่ครบก็ลองต่อรองกับเจ้าของรถดูนะครับนะว่าสามารถต่อรองได้ไหมเพราะว่าเราจะต้องไปหาเบาะใหม่เพิ่มเติมนะครับถ้าสำหรับตัวรถเราชอบถูกใจจริงๆแต่แค่ไม่มีเบาะนะอันนี้ก็ว่ากันไปครับ ภายในก็ ถือว่าพอใช้ได้นะ นี่เบาะหุ้มหนังมีลอกบ้างเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้ครบนะครับเผื่อ จะได้เอาไว้ตัดสินใจง่ายๆนะภาษีคันนี้ถึงกพ.ปี64นะครับกันชนหน้าหลังนี่เป็นสแตนเลสอย่างดีครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับนะรถอยู่เชียงใหม่ต่างจังหวัดส่งได้ครับนะราคาก็ต่อรองกันได้นะยังไงก็ถูกใจก็ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับเป็นลิงก์ Facebook ของเจ้าของรถนะในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรรายละเอียด รูปครบนะครับนะส่วนเพิ่มเติมยังไงก็ข้อความไปครับแล้วก็โทรไปได้เลยนะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้น ทางช่องจะไม่ได้ลง ไม่ได้บอกเบอร์ไว้ในคลิปนะครับเผื่อรถขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบคลิปทีหลังนะเพราะว่ารถค่อนข้างหลายคันนะมาตามลำบากนะครับ นี่ก็ลองดูแล้วกันครับ แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะ ถูกใจเบื้องต้นยังไงนะ เพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการให้ผมหารถชี้เป้ารถรุ่นไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมเจอก็จะมาชี้เป้าให้แล้วกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ